สวัสดีครับ ผมสมพงษ์นอบน้อมนะครับ ร้านซ่อมมือถือ iPhone ทุกรุ่นนะฮะ วันนี้ก็จะมาเสนอเรื่อง Line นะครับ ไม่เด้งไม่อ่านไม่อะไรนะครับ อยากให้ลูกค้าทุกท่านลงทะเบียนนะฮะให้เรียบร้อยนะครับผม ลงทะเบียนก่อนจะทำอะไรนะครับ ให้เรียบร้อยเลย ว่าจะเป็นชื่อเบอร์โทรหรือว่าอะไรนี่ครับ แล้วก็เข้ามาสำรองข้อมูลนะฮะกดไปที่ สำรองข้อมูลก็ใช้เมลที่เราจะสำรองข้อมูลนะครับ อย่างเมลผมก็เป็น iTmobile101 ไว้สำรองข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเพื่อนคุยแชทอะไรกันครับสำหรับ iPhone หรือ Samsung ก็มีนะครับ ตรงนี้เมนูนี้ก็เข้าไปดูแล้วเข้าไปเล่นต้องสำรองก่อนที่ จะลบ Line ทิ้งหรือทำการติดตั้ง Line ใหม่นะครับ เราจะได้ไม่มีปัญหา เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะครับผม เกี่ยวกับ Line นะครับไม่ใช่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ ก็เข้าไปสำรองนะฮะเข้าไปสำรองประมาณนี้นะครับ ผมกดสำรอง Wi-Fi อินเทอร์เน็ตเชื่อมมือถือ แล้วก็กดสำรองไปเลยครับ รอนะฮะก็กดปึ๊บเข้าไปแล้วก็เราก็เชื่อมเรากดสำรองเข้าไปเลยนะครับ กดปื๊ดมันก็จะทำการสำรองข้อมูลการแชทการคุยกับเพื่อนๆไว้นะครับ ตัวนี้ก็มันจะสำรองไว้ให้เราให้หมดปึ๊บอย่างนี้ครับสำรองให้เสร็จอย่าลืมตั้งค่ารหัสแล้วก็ใส่ Gmail ใส่เบอร์โทรให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ตั้งรหัสเขาจะมีพิมพ์ใหญ่1ตัวแล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับผมเมื่อทำเสร็จแล้วเราก็มาทำการถอน Line เลยครับสำหรับที่มันไม่เด้งไม่อ่านไม่โชว์อะไรก็นะครับตัดออกเลยครับผมเด้งออกมาเลยครับ แล้วก็ถอนการติดตั้งนะครับ ถ้าบางตัวกดค้างก็จะถอนการติดตั้งได้เลย แต่ถ้าบางรุ่นต้องเข้าไปถอนด้านในนะฮะต้องศึกษาก่อนจะถอนก่อนจะทำอะไรนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Play Store แล้วก็ทำการนะครับ โหลดและติดตั้ง Line ใหม่ได้เลยนะครับผมทำการโหลดและติดตั้ง Line ใหม่นะครับ รอจนมันติดตั้งเสร็จให้เรียบร้อยสักพักหนึ่งครับ Line ก็จะหมุนแล้วก็ติดตั้งบึ๊บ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 นะฮะก็จะติดตั้งให้เสร็จรอติดตั้ง Line ให้เสร็จนะครับ พอเราติดตั้ง Line เสร็จแล้วปุ๊บเราก็กด เปิด Line ขึ้นมาเลยครับผมนะพอกดเปิด Line ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะให้ลงชื่อเข้าใช้นะฮะเข้าสู่ระบบเราจะเข้าสู่ระบบแล้วติ๊กเข้าสู่ระบบแบบเชื่อมต่อกับ Facebook หรือหมายเลขโทรศัพท์ถ้าใครที่เอาหมายเลขโทรศัพท์ก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ใครใส่ Facebook ก็ใส่ Facebook นะครับผมใส่หมายเลขโทรศัพท์ผมก็ใส่ไปปุ๊บกด ปึ้งครับผมมันก็จะรัน กดเข้าไปนี่ครับก็เข้าสู่ระบบปุ๊บมันก็จะถาม น่าจะถามรหัสนะครับเนี่ยเมลสำรองไหมผมก็บอกเมลที่ผมสำรองไว้ตัวนี้ปึ๊บแล้วก็กดสำรองปึ๊บมันก็ทำการเอาลงทะเบียน ผมก็ลงทะเบียนด้วยทะเบียนเดิมครับลงทะเบียนเมลของผมปุ๊บใส่เบอร์โทรศัพท์มันก็ส่ง SMS ส่งมานะครับที่หมายเลขของเรา แล้วเราก็เอาโค้ดฮะไปใส่ที่ ที่มันเป็นจุดๆๆไข่ปลาเมื่อกี้นะครับก็ใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยฮะเราส่งมาให้ตรงนี้ครับ ใน Line ปุ๊บเด้งขึ้นมาเห็นไหมครับแล้วก็จัดการใส่เข้าไปครับ5738ก็ใส่ปุ๊บเข้าไปที่ Line ปั๊บ5738ตึบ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 นะครับ มาทำการอนุญาตเพื่อนอัตโนมัติปุ๊บทำการปื๊ดนะครับเข้าไปเลยครับผม แล้วก็เข้าไปคืนค่าการสำรองข้อมูลด้วยนะครับลูกค้าทุกท่านหรือเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาดูก็อย่าลืมเข้าไป คืนค่าการสำรองข้อมูลเราก็ รอจนมันคืนค่าให้หมดนะครับตัวนี้คืนตัวนี้ก็คือจะลงทะเบียนรอเพื่อนรออะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวจะมีการคืนค่าการสำรองข้อมูลถ้ามาแบบนี้ก็จะไม่มีเพื่อนจะมีแค่นี้ไม่กี่คนนี้ครับแต่เราก็ต้องเข้าไปที่เมนู ที่เป็นเมนูตั้งค่านะครับแล้วครับก็นี่นะครับผมก็ทำการนะฮะดูว่าเราก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับแล้วก็ไปคืนนะไปตรงที่แชทนะครับสำรองแชทแล้วก็ไปเรียกคืนข้อมูลนะครับเนี่ยเข้าที่แชทนะครับติ๊กแชทปุ๊บ แล้วมันก็จะมีว่าเรียกคืนข้อมูล ที่สำรองไว้นะฮะเห็นไหมครับผมเรียกคืนข้อมูลติ๊กเข้าไปเลยครับเรียกคืนข้อมูลปึ้งเข้าไปครับ แล้วก็ใส่ Gmail ที่เราสำรองไว้นะครับผมจะมี Gmail เยอะนะครับแต่ใครจะมี Gmail เดียวก็จะค่อนข้างง่ายหน่อยแต่ผมใส่ Gmail เยอะก็จะมีผิดพลาดอะไรบ้างก็ใส่อยู่ย้ำๆใส่เข้าไปครับเดี๋ยวโทรศัพท์มันก็จะตรวจจับเจอเองครับเนี่ยเขาตรวจจับผมก็ย้ำไป2รอบ2รอบ3รอบนะครับฝ่ามันจะตรวจจับเจอพอตรวจจับเจอปุ๊บมันก็ จะรันให้เลยครับผมนี่ครับตรวจจับเจอแล้วปุ๊บมันก็เรียกคืนได้เลยครับกดสำรองปรื๊ดเนี่ยฮะ ก็จะสำรองข้อมูลต่างๆข้อมูลการแชทต่างๆที่เราคุยกับลูกค้าไว้คุยกับเพื่อนไว้นะครับนี่กดตกลงเสร็จเรียบร้อยนะฮะแล้วเราไปดูข้อมูลการแชทกันว่ามาไหม นะครับก็จะมีข้อมูลการแชทของเพื่อนๆ หรือ ลูกค้าที่เราติดต่อไว้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับผมแต่ว่าจะมาแค่ ไม่กี่วันนะครับที่เราแชทไว้ก็ต้องย้ำด้วยนะครับจะมาแค่7วันสุดท้ายที่เราคุยนะครับจะมาแค่นั้นนะฮะหรือ3วันสุดท้ายเท่านั้นเองนะครับก็จะมีข้อมูลต่างๆเนี่ยครับส่วนรูปภาพบางส่วนนี้ครับผม
It hasn't always been easy.